สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว อี พี สี่ เย้เฮ้ยจะบิจะ rebirth แล้ว ใช่ทุกคน จะ rebirth แล้ว yes จะ rebirth แล้ว อ่ะ อี พี ห้าแล้วใช่ไหม ที่ผมบอกไปตอน อี พี สามนั้น ที่ผมบอกตอน อี พี สามว่า ถ้าถึง อี พี ห้าจะ จะอะไรนะลืม <laughs> ใจนี่ ถึง ถึงอะไรนะห้าไลค์ป่ะ เออห้าไลค์ ห้าไลค์กับคนดูสิบคน ห้าไลค์กับคนดูสิบคน ถ้า ถ้าเป็นไปตามฝัน จะให้พวกคุณ เอ่อ ไอ้นี่เลย ถึง อี พี ที่ยี่สิบ ถ้าถึง อี พี อี พี ไหนวะ อ่ะ ขอ อี พี ขอ อี พี ที่เจ็ด เอ้ย อี พี ที่แปดดีกว่า ถ้าถึง อี พี ที่แปด ผมจะให้พวกคุณคอมเมนต์เลยว่าจะเอา จะเอา map อะไรให้ผมเล่นและอัดคลิปเป็น อี พี ให้ผมอัดคลิปเป็น อี พี อ่ะ ถึง อี พี แปด นะ อี พี แปด คือให้พวกคุณคอมเมนต์ว่า ถ้าถึง อี พี แปด คอมเมนต์ คอมเมนต์ว่า พี่ครับ ผมอยากเห็นพี่เล่น map อื่นบ้าง แต่ละ อี พี อี พี เขียนมาอย่างนี้ แล้วผมจะเล่นให้ แล้วเขียนชื่อตัวเองมาด้วย เดี๋ยวผมจะไปเขียนใส่สมุด แล้วเป็น แล้วคุณต้องติดตามด้วยนะ คนคอมเมนต์อ่ะ ไม่ติดตามก็ได้ ช่างมัน โอ้โห ตายสอง อี พี แปดเด้อ อย่าลืม แล้วก็ใครจะเอา map อะไรก็เลือกเลยจ้ะ เอา map อะไรจ่อ เลือกเลย วันนี้น่าจะลงได้สอง สองคลิป เออ สองคลิป อีกแล้ว สองคลิปอีกแล้ว สองหรือสามคลิปเนี่ยแหละ ไม่แน่ใจ น่าจะลงได้สามนะ เป็นไปได้ น่าจะ ตอนนี้กี่โมงแล้วแป๊บ โอเคทุกคน น่าจะอัดคลิปได้สาม สามคลิป เดี๋ยวต้อง เดี๋ยว เดี๋ยวรอ อี พี หก อี พี หก นี่เจ๋ง ปังเวอร์แน่นอน อี พี หก ทุกคน ลืมไปเลย อี พี หก ถ้าถึง อี พี หก ผมจะ rebirth ทุกคน กดไลค์ กดแชร์ ไม่ใช่กดไลค์ กด subscribe ให้ถึง สามสิบ สามสิบไลค์ เอ้ย สามสิบ ผู้ติดตาม ผู้ติดตาม สามสิบ คน ติดตามไม่ถึง สามสิบ ผมจะเล่น map นี้ถึง อี พี ที่ หนึ่งร้อย เออ เอาไหมล่ะ อี พี ห้าสิบ เลย เออ ถึง อี พี ที่ ห้าสิบ ไม่ต้องถึงร้อยหรอก ถึงร้อยเดี๋ยวรอ อี พี ที่ อี พี ที่เท่าไหร่วะ ลืมตลอด ถึง อี พี ที่สิบสอง อี พี ที่สิบสอง พวกคุณคอมเมนต์เลยว่า อี พี ที่สิบสองนะต้องคอมเมนต์คลิปนั้นเท่านั้น อี พี ที่สิบสองพวกคุณคลิปคลิปนั้นอะพวกคุณคอมเมนต์เลยว่าพี่ครับ อย่าให้ อย่าให้พี่เล่นแบบนี้ต่อครับ อ้าวไม่เอาดีกว่า ให้พวกคนกดไลค์แล้วคอมเมนต์ ว่า พี่ พี่ พี่ใส่ชื่อหนูหรือผมลงไปในนั้นได้ไหมครับค่ะประมาณนี้ ได้ไหม อันนี้ อี พี ที่ ห้าแล้ว ใช่ไหมอันนี้ อี พี ที่เท่าไหร่ สี่ป่ะ นึกก่อน เดี๋ยวมีกี่ อี พี แล้วนะ อันนี้น่าจะ อี พี ที่สี่ใช่ไหม อี พี สี่มียัง เอออันนี้ อี พี ที่สี่ใช่ปะ หรือหรืออะไรวะหลงเฉยเลย อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ อี พี ที่เท่าไหร่ น่าจะ อี พี ที่ห้าหรือสี่ผมลืม อัดคลิปนานเกิน ขออภัยด้วยที่ลืม ลืม อี พี แต่ช่างมันเถอะมันไม่เกี่ยว แต่ว่า ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ ให้ถึงห้าไลค์ อี พี ทั้ง อี พี สี่และทั้ง อี พี ห้า ใครที่ไม่ได้ดูทั้ง อี พี ทั้งทั้งสี่ อี พี หรือห้า อี พี ก็ไม่รู้จำไม่ได้ ไปดูกันได้เลย เอออันนี้อันนี้ อี พี ที่ห้า อันนี้ อี พี ที่ห้าใช่ไหม ผมลืม น่าจะใช่นะ เออน่าจะใช่ ประมาณนั้น น่าจะใช่นะ แต่ตอนเนี้ย ผมจะ rebirth แล้ว ทุกคนช่วยกันกดไลค์หน่อย กด subscribe ด้วย เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ให้ผม rebirth ใหม่ได้ rebirth เนี่ยโคตรดีเลยนึกว่าสวรรค์ นึกว่าสวรรค์โคตรดีอะ rebirth แบบเร็วมาก โคตรเร็วอะ เดี๋ยวเข้าไปในนี้เดี๋ยวสอดแนมทุกคนสอดแนมสอดแนมสอดแนม อุ้ยอย่ายิงได้ไหมเนี่ยโอ้ยพวกนี้ อือจะระเบิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ยิง ปุ้มระเบิดแล้ว เร็วเร็วเร็วทุกคนทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออตายสี่ ตายสี่ทุกคน ยิงตายสองเป็นไง เป็นไง ตึงจัด ใครยิงอ่ะ หาเรื่องเหรอจ๊ะ หาเรื่องเหรอจ๊ะ แต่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 ไม่มีอะไรหรอก ร้องเพลงเฉย แต่ตอนนี้ผมจะฆ่าพวก อืมฆ่าพวกไออนาคตไออนาคต จะตายไหมเนี่ย ช่วยด้วย คลิปนี้ผมจะ rebirth คลิปนี้ผม rebirth ใหม่ อี พี สี่หรือ อี พี ห้าโอ้ย สมอง ลืมตลอด เฮ้ย ตายสาม โอลิเวอร์ โอ โอเวอร์ อะไรวะ โว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว โอเวอร์ โอเวอร์โล โอเวอร์โหลด โอเวอร์โหลดตาย เออ มองไม่เห็น มันอ่านว่า โอเวอร์โหลด ใช่ไหมไม่รู้ แต่ตอนนี้ทุกคนอ่ะ ต้องกดไลค์ให้ถึงห้าไลค์ เพื่อเป็นการทำ อี พี ถึง อี พี ที่ยี่สิบ เอื้อตายอีกแล้ว เฮ้ย จะ rebirth มาแล้ว rebirth เท่าไหร่ ดูสิ โอ้ you can say ว่าตะโลมา เก้าสิบเก้า ทุกคน อี พี นี้ไม่ได้ rebirth ทุกคน ไม่ เก้าสิบเก้า โอ้ ตายละชีวิต ต้องซื้อรถถังไปยิงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอ ทุกคน คือตอนนี้จะตายอยู่ละ ไม่ใช่ ตายแล้วนี่ เออ เกิดใหม่ละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน โอเคทุกคนมาละ เมื่อกี้เกิดขัดข้องหน่อยนิดนึง มัน ไอ้นี่มันมองไม่เห็น โอเค มาละ เดินต่อ เดินต่อ เดินไปเลย ตูม สะดุดล้ม เก้าสิบเก้า น่าจะ อี พี แปด ถึง น่าจะ rebirth ใหม่อ่ะ โอเคทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ถึงห้าไลค์ subscribe ถึงสามสิบ ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงวันนี้หรอก วันไหนสัก สักวันหนึ่งอะ วันใดวันหนึ่งอะจะตามไม่ถึงสามสิบ ไอ ไอที่บอกว่าหนึ่งร้อย sub ลองทุกคนลองไปดูดิ คลิปเก่าผมอะ หนึ่งร้อย sub จะทำคลิป Minecraft หนึ่งร้อยวัน เออผมจะบอกอะไรให้ คือ Minecraft มัน มันไอ้นี่ไปแล้ว โดนลบแล้วมันโหลดใหม่ โอเคนะ สัญญา ก็คือ Minecraft หนึ่งร้อยวันจะไม่มีอีกต่อไป โอเค ทุกคนคงเศร้าเลยแหละ รอตั้งนาน มันหนึ่งร้อย sub มัน มันเกินไป ใช่ไหม มันเยอะเกิน แต่บางคนอาจจะทำได้ไง แต่ว่าเราน่าจะทำไม่ได้ อ่า ถ้าผู้ติดตามร้อยคน ผมจะ อะไรรู้ไหม จะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมจะให้ทุกคน Happy Birthday ฉลองหนึ่งร้อย sub แค่นั้นแหละ แล้วก็ให้ทุกคนเลือก map เลย จะให้ผมเล่น map อะไร เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเอา map เอา map แบบพิเศษพิเศษ ถ้าถึงร้อย sub ไม่ได้เกี่ยว อี พี นะ หมายถึงว่าเกี่ยวกับร้อย sub อะช่องผมอะถ้าเกี่ยวกับร้อย sub ต้องจัดแบบจัดหนักหน่อยนิดนึง เลือก map ให้ผมแล้วก็เอา map อะไรก็ได้ ในคลิปอะไรก็ได้ ในคลิปอะไรก็ได้ ตายหมดเลย ตุยหมดเลย เอื้อ มาใช่ไหม โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ บุยบุย เหมือนเดิม บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย